คือในส่วนมหาดไทยเป็นคนที่ออกระเบียบตัวนี้ออกมาแล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่มันเพิ่มมากขึ้นแต่จริงๆแล้วในรายละเอียดเนี่ยในส่วนของท้องถิ่นก็ยืนยันว่าการที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนโดยเฉพาะในกรณีที่อาจจะมีคนย้ายถิ่นแล้วพอย้ายถิ่นปุ๊บตัวเองอาจจะต้องไปรับเบี้ยยังชีพในพื้นที่ใหม่อันนี้เนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกนะคะแต่ว่าในหลักเกณฑ์ใหม่ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนั่นก็คือเอาเกณฑ์รายได้ขึ้นมาเป็นตัวตั้งในการว่าจะจ่ายหรือไม่จ่ายเนี่ยอันนี้ยังต้องรอนะแล้วก็น่าจะเป็นหน้าที่ของทางพม.ที่จะต้องเป็นคนพูดในเรื่องนี้นะคะ
เราจะคุยกับหนึ่งในคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะคะก็คือกระทรวงพม.ที่นั่งเป็นเลขาอยู่นะคะการดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับผู้สูงอายุจะเป็นอย่างไรไม่ให้ขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยนะคะคุยกับคุณอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงพม.อยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะปลัดคะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะดิฉันพูดแบบนี้ได้ไหมเป็นข้อสังเกตของประชาชนค่ะว่าการแก้ไขระเบียบมทในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการช่วยให้รัฐเนี่ยจ่ายเงินได้อย่างชัดเจนไม่ถูกสตงเล่นงานแต่สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชนค่ะทางพมนั่งอยู่ในคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติพอจะชี้แจงได้ยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วเอาแนวทางของรัฐด้วยนะครับ ว่าเราก็มีนโยบายทุกทุกรัฐบาลนะครับ ว่าช่วยทุกกลุ่มทุกคนนะ สำหรับระเบียบของที่มหาดไทยออก ครั้งนี้ คนที่ได้รับเงินอยู่ผู้สูงอายุที่ได้รับเงินอยู่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะไม่ได้รับผลกระทบเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ในส่วนของหลักเกณฑ์เมื่อกี้เข้าใจว่าผมเข้ามาเมื่อกี้ได้ท่านท่านรองที่ดีมาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ จนกว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะไปกำหนดเกณฑ์ต่างๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยระเบียบของมหาดไทยนี้เขียนไว้ชัดเจนแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ นั่นหมายความว่าจะบอกว่าประชาชนเดือดร้อนเนี่ยอาจจะไวไปที่จะพูดแบบนั้นใช่ไหมคะ
ในในส่วน ตอนนี้ไม่ไม่กระทบเลยนะครับ คนที่รับอยู่ไม่กระทบเลยครับเพียงแต่ว่ามีแนวทางให้ราชการเราต้องอาศัยกฎหมายในการดำเนิน นะฮะ
ค่ะ
เพราะมหาดไทย ซึ่งมหาดไทยก็ก็ทำร่วมกันอิงตามพรบที่พม.เป็นฝ่ายเลขพรบผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องมีกฎหมายมาเป็นอ่าอันนี้มันเรื่องที่อ่าเกิดขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
อ่ามหาดไทยเขา ปรับให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะถามพมในฐานะเลขาคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติค่ะถ้าสมมติมีเกณฑ์ใหม่ที่เอาเรื่องรายได้มาเป็นตัวจับค่ะที่ผ่านมาหลายๆโครงการของรัฐไม่ว่าจะเป็นการรับรองเด็ก
ครับผม
แรกเกิดเพื่อให้ได้รับเงินสนับสนุนหรือแม้แต่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยค่ะมันก็มีช่องว่างในคำถามว่าคนที่ควรจะได้รับการอุดหนุนตัวจริงเนี่ยอยู่ในฐานข้อมูลของรัฐหรือเปล่าแม้แต่ข้อมูลในทางวิชาการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคนจนตัวจริงก็เข้าไม่ถึงค่ะพอจะเอาเกณฑ์เรื่องรายได้ไม่เพียงพอมาจับกับผู้สูงอายุอีกมันก็เลยมีความกังวลพม.จะดูแลตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ผมผมเรียนเรื่องเรื่องนี้นิดนึงว่าเรื่องผู้สูงอายุเนี่ย คงจะผูกเลยไม่ได้ว่าเกณฑ์จะเป็นประการใดนะครับ อ่าคงไม่ใช่แค่ว่าได้ใส่ต้องคำนึงถึงหลายมิตินะครับ
ค่ะ
ทั้งเรื่องงบประมาณแผ่นดิน ทั้งตัวข้อมูลซึ่งอาจจะมีเกี่ยวข้องกับประเด็นการตก ตกหล่นหรือไม่ตกหล่นหรืออาจจะเป็นการให้ผู้สูงอายุทั้งหมดก็สุดแต่การกำหนดของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะจะจะมีการเรียกประชุมกันเร็วช้าแค่ไหนคะปลัดคะ
เพราะฉะนั้นจึงไม่จึง ก็ก็ด้วย ด้วยวาระของรัฐบาล ครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นรัฐบาล คงต้องรอ
อืม
คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติที่เกิดขึ้นในรัฐบาล
อืมต้องรอรัฐบาลใหม่มาเคาะนะคะ
ค่ะรอรัฐบาลใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะแต่แต่ทีนี้ในในเงื่อนไขหลักเกณฑ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องไหมกับเรื่องของงบประมาณที่มันเพิ่มสูงขึ้นก็เลยจะต้องมาปรับหลักเกณฑ์โดยใช้เรื่องของเอ่อรายได้มาเป็นตัวตั้งนะคะ
อ๋อมิไม่ได้ครับนะเพราะที่ ระเบียบมันคือตอนนี้ต้องไป รัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นก็เขียนไว้เป็นขั้นต่ำนะครับเป็นขั้นแล้วก็ตัวพรบ
ค่ะ
ก็เขียนไว้มันทำให้อ่า
ค่ะ
ในสาธารณะอาจจะเข้าใจแตกต่างกันไปนะครับ
อืมค่ะเอาละค่ะเท่าเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยยังคงจ่ายตามเดิมไม่มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์
อืม
ครับ
เงื่อนไขอะไรนะคะ
ไม่ไม่ ครับรอเงื่อนไขหลักเกณฑ์และหลักเกณฑ์นั้นไม่ได้หมายความว่าต้องจำกัดผู้สูงอายุ
ค่ะ
ค่ะ
ให้แตกต่างไปจากไม่อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายจะต้องมาประมวลร่วมกันว่าเ
อืม
ค่ะ
ห็นเป็นประการใดเรื่องงบประมาณด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เรียนว่า ก็ก็ไม่ไม่กระทบเพียงแต่ว่ามหาดไทยออกกติกาเนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามที่ที่รัฐธรรมนูญกับ
ค่ะ
ค่ะ
กกตให้ความเห็นและผิดเป็นตามกฎหมายครับ
ค่ะเท่ากับว่าถึงแม้ว่าในวงหารือสมมุติว่าเปิดประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้
ค่ะ
ครับ
จริงๆค่ะถ้ามีคนหยิบยกเอาเรื่องข้อจำกัดการบวมปูบของงบงบประมาณขึ้นมาพม.จะโต้แย้งไหมคะเพื่อให้ยังไงผู้สูงอายุหกสิบปีทุกคนขึ้นไปเนี่ยควรที่จะได้รับเงินพื้นฐานในการดูแลจากรัฐบาลเนี่ยค่ะพม.จะจะมีจุดยืนในเรื่องนี้ยังไงคะ
คือเวลาเราพูดถึงมิติการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ย มีราชการหลายส่วนที่เข้าข้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ไปยืนยันว่าเราจะเห็นเป็นยังไงเพราะว่าเราพยายามที่จะแต่ทุกกลุ่มจริงๆแล้วกลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเด็กผู้สูงอายุคนพิการนะครับผู้ด้อยโอกาสเราก็อยากให้ทุกคนได้รับสิทธิ์ในการดูแลรัฐนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในประชุมก็ต้องเป็นเป็นที่สิ้นสุดของมติที่ประชุมผมคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเป็น อะไรว่าแนวคิดของรัฐบาลก็คงถูกเชื่อมโยงกับการเตรียมงบประมาณครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะค่ะ
เอาละค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบ